โอเคครับผมมาต่อกับ part สอง fracry4 นะครับ หลังจากที่ผมโดนชนแล้วร่วงลงเขานะ <laughs> ต่อกันเลยครับ
Hello?
ฮัลโหล อ่า thank you ค่ะ อ่าอยู่ไหน
I don't know.
ฉันไม่รู้ที่นี่มันที่ไหน
Fuck. The driver's dead.
คนขับฉันตายไปแล้วด้วย โอเค ฟังฉันนะ มองเป็นรอบๆนะ มันจะมี tower อยู่นะฉันต้องการให้คุณไปทางนั้น
Head to the tower. Okay.
Head to tower โอเค โอเค
You can do this, Ajay.
คุณทำได้นะซาเจน เจ็บเจ็บโอ้ย รถพังหมดเลย เฮ้ย โอเค ฉันเห็นแล้ว tower นะทำอะไร ให้กดทีขว้างนะ ขว้างบางอย่างออกไปแล้วกด C clutch โอเค เดี๋ยวขอเปลี่ยน เมาส์แพ็บหนึ่ง control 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 เป็นการ heal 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 กด Q ดีกว่า แล้วก็นั่งนั่งโอเคนี่นั่ง นั่งกดนี่ control โอเค
Check the bushes. He could be hiding there.
ค่อยๆค่อยๆ
Okay, come on out. We won't hurt you. I promise. We just want to talk to you. Come out. It'll be okay.
เอ้าลืมอุ้ยโดนแล้วกูนี่อืมตายไหมตายไหมเอ้ยโอ้ตายตายหลบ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 ไหนวะมาดิมาโอ้ตาย <laughs> ไม่ไม่ขอเงียบเงียบ <laughs> กันหลับสรุปคือว่าแบบเล่นสบายครับผมปรับอัลตร้าครับการ์ดจอตัวนี้โอเคเข้าใจจ้าภาพสวยมากครับ DirectX สิบเรามีโต้หนึ่งอัน
We won't hurt you. I promise. Come on. Come on. We just want to talk to you. Come out. It'll be okay.
นี่ไงโฮโนโฮโนลบ แย่ได้อาก้ามา ออกไปจากป่านี่นะครับอิจ้าเอ เพียบเลยเพียบเลย มีทางไหนที่มันไปง่ายไอ้อะไรอ่ะ ไม่มีที่ทางมีทางเดียวนี่นะ สูบหายใจ โอเคไปเลยลุย แล้วก็เก็บทีละตัวครับ อะไรรู้ตัวแล้วเหรอ ไปแล้ว มันเห็นเราแล้ว ไปแล้วไปโกยโกย What the fuck ว่า โอ้ย ตกใจ นก อะไรอะกวาง โอ้เนื้อกวางเนื้อกวางอืมของเนื้อกวางครับดูขนครับให้ดูขนนะ โอเค ให้ค่าเนื้อเก็บเนื้อไว้เนาะกดหนึ่งสองสี่เลือกเนื้อ แล้วก็โยนอ๋อถ้ามีเสือก็โยนเนื้อไปให้โอเค ไหนอ่ะ <laughs> กดแล้วไม่เจออ่ะค่อยว่ากัน ล้างหน้าทีล้างหน้าที โอ้ล้างหน้าไม่ได้ อืมอีแรงขนเลย อ๋อ นี่มีเนื้อเลยมีเนื้อ อะไรอะ โอ้โหเพียบเลยเพื่อนมีเพื่อนด้วย อืมอย่าพูดมากอย่าพูดมากเอาวิโต้ไปกิน มันจะมีของดีแถวนี้แน่นอน ไปด่วนดิมีอะไร มีปลาแหวกว่ายเอ้ยย่าอะไรเจอแล้วอะไร อะไรอะไรโอ้ยของดีของดี เอ๊ะ ไปดีกว่า เพราะว่า Call of Duty Warfare ผมยังไม่จบเลย <laughs> มาเล่นขึ้นมาแล้ว ไปที่หอคอยเอ้ยจ้าเอ อ๋อมีกล้องมีกล้องโอเค เสร็จนะ โอเค เย้ หมีมาหมีมา อุ้ยเห็นแล้วเว้ย เห็นทำไมโอ้โห ตายไหมตายไหมโอ้โหตายเห็นซะงั้น ลองคว้างเนื้อให้เสือให้หมีมาครับ ไหนวะเนี่ยเกิดไหนวะ เขาเอาไงอ่ะ อ๋อออกแล้วออกแล้ว เดี๋ยว เนื้อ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  อย่างนี้ดีกว่า แล้วอย่าปะทะครับ เจอเสือดาวเสือดาว เอาเสือดาวมาแล้วเอาเสือดาวไปฆ่าดีไหม ขอยองครับ yes ขึ้นไม่ได้นะ เย้ได้เนื้อหมีเนื้อหมี เย้ เอาไปค้าอาวุธครับ ไม่เฮ้ยอะไรอะ ตรงนี้มีของอะไร ดีได้ตังค์ เอาปืนเอาปืน มันมีกล่องมีกล่อง ขึ้นไปหอคอยครับ แม่ภาพสวยมาก แน่เจ้ากองเจ้ากอง เอาตามเก็บไปซื้อครับไปทางนี้เหรอ ไอ้กวางวิ่งหนี เดี๋ยวเจอเสือนะ กวาง โหยโหดรังไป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  เอาแกะภูเขา เร็วดิยิง ขวางขวางยิงทิ้งแม่ง หอคอยนู้นครับที่เราจะต้องการจะไป เอ้ย โดด อืม มีเชือกหรืองู เหมือนงูสิง รีบไปครับ โอเค อาเจ ฉันอยู่ตรงนี้ รีบไปทางไหน โอเค thank you
It's an honor to meet you, son of Mohan.
Thank you โอ้แก่จัง
I'm amazed you made it all the way here on your own. Sabal is waiting
โอ้โห เทือกเขาหิมาลัยวะเนี่ย สวยเชียวสังเกตนะครับในเกมนะครับแต่ในเกมผมสวยมากครับ อุณหภูมิคงที่ครับ เจ็ดสิบห้า องศา เฟรมเรทที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะ ห้าสิบเจ็ด ต่ำสุดนะครับ ถึงแล้วเอ้ย เอลวิสปะเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่เว้ย โอเค
Good job, son of Mohan.
Why are you guys helping me?
You're the son of Mohan Ghale. You may not know it, but that name carries a lot of weight in Kyrat,
มีของ มีของ
especially for the Golden Bar.
Are those army guys still looking for me?
Pagan Min will stop at nothing to get you back. Damn. Some of Pagan's men managed to track us. They'll be here any second. We're in for a fight.
ปืนมีอันเดียวเองอ่ะ อ๋อ มี rocket launcher อันนี้ เฮ้ย อะไรอ่ะ ไหนวะ ฉันไปช่วงล่างข้างบนข้างบนข้างบน อือหือ เยอะเหลือเกิน เอาระเบิดไปกิน โอ้โห อุ้ยระเบิด อือหือ โอ้ย ตาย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  ไหนวะ เยอะเหลือเกิน โอ้ย พายุมา โอ้โห